สวัสดีครับ สวัสดีครับผมช่องเสี่ยอาร์ม เจ โอ วัน Official นะครับผมอ่าตอนนี้กำลังย้าย location ถ่ายซีรีส์นะครับผมสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับนนอีลาครับอีลาอีลาอุ๋งอิงครับ
เออเห็นบอกกระเป๋าเต็ม
นี่ครับบอสก็กำลังเคลียร์พื้นที่ถ่ายทำนะครับผมน้องอิง
ต้องขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับ
นี่เจ้าของสถานที่ครับให้ใช้ถ่าย
พี่มอนมานั่ง
โดมนะครับ
น้องอิน
บ้านทางโดมห้องสาวน้อยเดอะซีรีส์นะครับ
นอนเปนะครับ
พี่น้องกดติดตามนะครับ เจ โอ วัน มาเพียบเลย
โจโฮยัง
ว่า
พ่ออยากรู้
เฮ้ยว่าเรียนไหนเถอะ
เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้เมืองนี่ฮะ
หมื่นเท่าไหร่แล้ว
ภาพยนตร์หนึ่งรอบ
หมื่นหมื่นสามแล้วครับ
หมื่นสาม
จัดไปครับ
สองหมื่นสองรถแห่มาอีกดิ
ครับสองหมื่นเอารถแห่ไปอีกครับผม
ให้
รถแง่เนี่ย
ของจริงครับ
ได้ได้เท่าไหร่แล้วหมื่นสาม
หมื่นสามนะครับ
จะบอกให้ว่า ถ้าพ่อโจวันไหนที่พ่อโจไม่เอาหนูไปด้วยแล้ว หนูก็จะไปสมัครงานกับ
ไทยรถแห่
ลองงานไปแล้วพ่อ
เทียนงานวันที่สามสิบเอ็ดพี่น้องเฝ้าไปดันไอ้เพื่อนได้เทียนงาน
ครับ
วันที่สามสิบเอ็ดป้า
ว่า หลาบงส่งแล้วพ่อโจคือสิลืมหน้าแล้วล่ะ
น้อยใจน้อยใจ
ลาก็เลยสำรองงานไปแล้ว
เออ
จะไปอยู่กับในรถแห่ตัวนี่
ใช่ขึ้นรถแห่ขึ้นรถ
ขึ้นรถแห่ใช่ไหมกับเสี่ยอาร์มอ่ะ
ไปรายการนะครับ
แล้วสิไปอยู่รถแห่น้ำเสีย
ก้อยแล้วก็ลาบค่ะน้องลาบ
ก้อยมาแล้ว
เอาละพี่ก้อยต้องอื่นพูดเป็นเป็นครับ
หมื่นสาม
หมื่นสามแล้วครับผม
ลาบก้อยขมต้มแซ่บ
เอาเวลาอยากไปกินเร็วๆฝากเลยฝากฝากช่องเลย
เออ
ทุกๆช่องแล้ว
เออฝากทุกๆช่องเลย
ทุกช่อง
เจ โอ วัน Official ทุกคนทุกช่อง
อีหยังอ่ะ
มามามาเดี๋ยวฝากอย่าไปตั้งการ
แบบไหนอีก
อัดคลิปไว้น้ำอัดคลิปไว้น้ำมาคลิป
มีบอสโจมีเรื่องด่วนอีกแล้วครับ
เจ โอ วัน จะได้แบบปังปังปังเดี๋ยวนะแป๊บ
ออกหมอลำไม่ล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ออกหมอลำ
เอาเอาอะไรตั้งเนี่ยได้ทำคลิปนั่นหลังที่ได้บอกไปฝากเราได้ยังไปตั้งกันเอาเอามานี่เอาเครื่องอ๋อได้อีกเครื่องนึง
อยากให้ยิงสิฝากพี่น้องตระกูล เจ โอ วัน
เข้ามาแล้วครับ เจ โอ วัน ครับเข้ามา
เจ โอ วัน Official เด้อ
เข้ามาทุกช่อง
สวัสดีจ้า
เจ โอ วัน ก็เป็นเจโจ
สวัสดีครับ
เจ โอ วัน และ เจ โอ ทู Official เจ โอ วัน และ เจ โอ ทู
หนึ่งสองสาม
Official
ปานได้สิเปิดร้านนี้จะส่อง
เปิดฮอตแปดที่แปดช่องหมดละ
เปิดช่อง
J เจ โอ วัน เจ โอ ทู
อ่า
ของหลาก็สู้
อันนี้เอา เจ โอ วัน ก่อน
พ่อเป็นหยังพ่อยันพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เบิ่งแต่ช่องหลาบ่
เอากับพ่อเอกแม่หน่อยนั่นดิ
ของหลาดีเด้
พ่อเอกเจ
เอาไหมล่ะ
อ่า
เอาไหมล่ะพร้อมยัง
เปิดช่องเอ๊ะยังมาบอกฟ้าประทานมา
มันเลียดเปียดปากได้แบบนี้
เอากล่องใต้ปฏิฐาเอาอีกละฝาก เจ โอ วัน เจ โอ ทู Official
อหย่างเจียววันเจียว
เออ
ว่านั่น
พี่น้องคนติดตาม
ยังคือความหมายคืออหย่าง
เจ โอ วัน เจ โอ ทู
เจเจโจวันหนึ่งเจโจวันสอง
เจจูเอา เจ โอ วัน เจ โอ ทู
โอ้พ่อก็เอาความหมายมาก่อน
Official เจ โอ แม่มันบ่นี้มีความหมายดิ
อ่ะแล้วพ่อตั้งมาอย่าง
เจ โอ วันเจ โอ ทู เออตั้งโหลดพอตั้งแล้ว เจ โอ วัน เจ โอ ทู
แปลกเนาะตั้งความหมายมาแล้วบ่ฮู้ความหมายมันอ่ะ
ยังแล้ว เจ โอ วัน
มันต้องมีความหมายสิว่ามันมายังไงชื่อมายังไงเพราะอะไร
เจ โอ ทู J J O ก็คือรุ่นหนึ่ง
อ่า
อ่า เจ โอ คนที่หล่อที่สุดในประเทศไทยตอนนี้อ่าเขาหล่อแล้วก็น้ำใจงามมาก แล้วก็ได้ลูกสาวสวยด้วย
เออ
เจ โอ วัน เจ โอ ทู Official อ้าว
นี่ตำรวจมาติ
ว่าจังไหน
ฝากพี่น้องกดติดตามนะจ๊ะ เจ โอ วัน
ฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่ เจ โอ วัน ช่องเจโจค่ะ ฝากหน่อยด้วยค่ะ เวลาเพลงยังออกอะฝากกันฝากเชียร์เพลงอีหลานนี่ด้วยจ้ะแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ค่ะรอบนี้เป็นโปรเจกต์รอบผลงานเพลงใหม่อีกผลงานเพลงหนึ่งแต่ว่าสิมาแบบลำเพลินฝากพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ดันแล้วกับเบิ่งในเด้อจ้ะเด้อว่าอีหลาสิเฮ็ดออกมาดีดีบ่ดี ดีบ่
ฝาก กดติดตามนะครับ YouTube ที่ลงท้ายด้วย เจ โอ วัน Official หรือ เจ โอ ทู Official ที่จะมาถึงนี้ฝากไว้น้ำครับ แล้วก็สาวน้อยเดอะซีรีส์เร็วๆนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทีมงาน เจ โอ วัน ที่บุกมาถึงที่
เจ โอ วัน ทีมเจโจลำเพลิน Official นะคะ
ผมมีลำเพลิน เจ โอ วัน Official ถ้าเป็นลำเพลินก็จะอยู่ในวงเรา
เจโจ
<laughs> ไปแล้ว
โอเค
คาถาครับคาถา
ตายแล้วคนคนที่เข้าใจผิดไปแบบไงแล้วร้านเจโจแบบนี้
เจโจครับ เจโจครับ
เอาเสร็จยังครับ
เว้ย
ถ่ายจนจบก็ได้กดเลยขอ
ครับผม อันนี้อยู่ในกองถ่ายนะครับ
เอาพี่เสียง
ก็เรียบร้อยกันแล้ว เดี๋ยวจะถ่ายอ่าซีรีส์ต่อนะครับผม เป็นไงพี่นิกกี้
ครับผมสวัสดีครับ
เมื่อกี้ สนุกแน่นอนเนาะ
โอ้ยสุดยอดแล้ว มั่นใจ
ว้ายเปิดโตมาไป
สนุกแน่
สนุกเนี่ยต้องรอติดตามนะพี่
สุดยอดครับ
มีใบไหม
ห้า อี พี
มีห้า อี พี มีใบห้า อี พี ด้วย
มีห้า
คิดว่า
แล้วน้องหญิงจะอยู่ อี พี ไหนรุ่น
อ่ามีลุ้นอีกมีลุ้นไม่ใช่มีแค่อุ๋งอิ๋งอย่างเดียวด้วย
อ่า
มี
โอ้โห
มีมีใครอีกนะ
ก้อยชาลินี
ก้อยชาลีนี
ปอมแปมเพชรบ้านแพ
ปองแปมเพชรบ้านแพง
ออมแอมเพชรบ้านแพง
นี่
ปันปันจริยาเพชรบ้านแพง
อ๋อแล้วก็พี่นิกกี้
สายใย
แล้วพี่นิกกี้อ๋อพิษพิษบดพิษบด
นิกกี้เพชรบ้าน
เมื่อเมื่อวานวันเกิดใช่ไหมครับ
แมน
อ๋อ
เกิดหลังยายแหลมมือหนึง
อ่า
เป็นรุ่นน้องยายแหลม
ครับผมโอ้
ยายแหลมเกิดวันที่ห้าผมว่าเกิดวันที่หก
โอ้มีความสุขมากๆด้วยครับผม อยู่กับสาวน้อย ต่อไปเรื่อยๆครับผม
โอ้สาธุครับ
ถ้าไม่โดนไล่ออกก่อน
ช่องที่มาแรงมาก
เป็นช่องที่มาแรงมากเสี่ยอาร์ม
มาแรงครับแล้วถ้ามาไม่แรงล่ะครับ
อ่า ถ้ามาไม่แรงก็ติดติดติดอะไรสักอย่าง
ติดเหลือง
ติดคายอ้อ
ติดใคร
ติดเหลือง
ติดเหลืองเอาเอา งอนครับผม
ครับพี่น้องเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวถ่ายต่อได้ครับผม เดี๋ยวเอาไว้ดูในซีรีส์ดีกว่าเนาะโอเคครับบ๊ายบายครับ
สองหมื่นแล้วบ่ครับอาจารย์อาม
ยังครับหมื่นหมื่นสามครับหมื่นสาม
บ่เกินหาทุ่มมื้อ
ครับโอเคครับ